สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้สดชื่นสบายใจดี วันนี้นิชามาพร้อมกับดอกไม้ใบเตยทำทุกสิ่งด้วยใจรัก เพราะเราทำด้วยความรักในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาให้ไพ่สำรับนี้มาเช็คพลังงาน เช็คความสบายใจ ความสุขคือการที่เราได้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันตั้งแต่เราตื่นขึ้นมานะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆสร้างความสุขและความสบายให้ใจให้กับเราที่บ้านเรา เราอยู่บ้านเรา สบายใจและมีความสุขและความอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ ให้วันนี้เป็นวันพักผ่อน ให้คุณได้มีความสบายใจ เพียงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอตื่นเช้ามาก็สดชื่นแจ่มใส นี่คือความโชคดี ที่เรามีในทุกๆวันนะคะ กิจวัตรไหนทำให้คุณสบายใจ The Magician ค่ะ คุณสามารถสร้างสรรค์เสกสรรทุกอย่างด้วยมือคุณด้วยหัวใจของคุณทำกิจวัตรต่างๆ ด้วยความรักและความสบายใจทำในสิ่งที่เป็นตัวเรา เราสามารถเสกสรรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของเรานะคะ เราทำได้ เราทุกคนทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือเราด้วยความรักด้วยความเข้าใจ The High Priestess คุณผู้เข้าใจ ทั้งด้านมืดและด้านสว่าง จนทำให้คุณรู้ว่าไม่มีที่ไหนที่จะสงบสุขและสบายใจเท่าบ้านของเรานะคะ บ้านของเราก็คือหัวใจของเรา เราสร้างบ้านสร้างหัวใจของเรา ด้วยสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆเราก็มีความสุขและความสบายใจในทุกๆวันนะคะ Page of Wands คุณ ผู้เสกสรรผู้ที่ทำงานที่บ้าน รักและมีโลกส่วนตัวของตัวเองทำให้คุณมีความสุขและความสบายใจ อยู่ที่ไหนก็สบายใจนะคะ อยู่ที่บ้านของเราให้มีความสุขนะคะ มีความสุขทุกๆวันทำกิจวัตรประจำวัน เรามีความสุขและความสบายใจ โอเคค่ะ นี่จะเอานี่นะคะ Queen of Pentacles ราชินีแห่งเหรียญคือผู้ที่มั่งคั่งและมีความอุดมสมบูรณ์ คุณทำทุกอย่างด้วยใจรักและความสบายใจของคุณนะคะ ราชินีที่เต็มไปด้วยความสุข มุ่งมั่น อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บ้านของคุณเอง คุณมีความสุขและความสบายใจ Ace of Wands โชคชะตาอยู่ในมือคุณ คุณสามารถเขียนโชคชะตาและตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสบายใจนะคะ ถ้าเราสิ่งไหนที่เราทำแล้วเราทุกข์ใจ เราไม่ต้องทำค่ะ วันนี้ให้ไพ่ Number of God ที่ทำด้วยมือจากน้องวี หมอวีวิกตอรี่ฝากติดตามด้วยนะคะ น้องทำด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ทำด้วยมือ ทำด้วยใจรัก Number of God วันนี้ให้ Number of God มาให้กำลังใจแก่ทุกๆคนนะคะ 0000 จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด 098 ชีวิตที่มีชัยชนะ คือชีวิตที่อยู่เหนือความตายนะคะ 1177 การปกป้องคุ้มครองชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 1717 เส้นทางนี้เป็นของคุณจงอดทนและซื่อสัตย์นะคะนิชาขออีกหนึ่งใบค่ะ 111 คุณสวยงามเสมอในสายตาของพระเจ้า วันนี้ให้พระเจ้าอวยพรให้คุณพบแต่ความสุขและความสบายใจนะคะ วันนี้มีข้อพระคัมภีร์หนุนกำลังใจให้กับคุณ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจให้กับคุณหนึ่งข้อความหนึ่งพระคัมภีร์นะคะ ข้าเผชิญทุกอย่างได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ ที่เป็นที่ลี้ภัยในยามที่ข้าพระองค์ทุกข์ยาก ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีความสบายใจ คุณปลอดภัยและคุณอบอุ่นเสมอเมื่อคุณอยู่ในบ้านที่มีความสบายใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังนิชานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์และทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ